ถนนเข้าสวน สองข้างทางมันเป็นหญ้าไง จาคอบทนไม่ไหว ฉันจะเที่ยวถนนละ มีใครจะว่าอะไรให้ไหมนางถาม บอกว่ามีไฟไหม้เหรอเที่ยวเต็มที่เลย มาแต่เช้าเลยวะเนี่ย แต่ว่าป้อมหน้าบ้านจ้าแต่ว่าป้อมเก้าม่วงหน้าบ้านจันแก้วว่าเอาหมดส้มมาปล่อยจาคอบไปขนเอายามาฉีด พูดนะ ปุ่นเนี่ยหลังคาโรงเรียนขาวๆปุ่น แต่บ้านน่ะเสาไฟฟ้าเข้าถึงแล้วไง จะไปฟอร์ ร้านสาวเอาเกียร์ใส่กับอันอันนี้ มันไปไม่ถึงเนี่ย ตัดหญ้าข้างถนน มีแต่คนเอิ้นใส่ บ้านมันอยู่ข้างๆฝั่งนี้นะเปิ่นเอายาฉีดแต่ฝั่งนี้เปิ่นได้เฟี้ยวไง แล้วเราเข้าสวนน่ะ เอ่อเป็นห้องอย่างอะต้นไม้มันคือมัน เราขับรถยนต์เข้าอะเนาะ ต้นไม้มันขูดสีรถจาคอบก็เลยต้องเฟี้ยวเจ้า ต้องถางหญ้าออกมาทุกปีก็ถางทุกปี เพราะว่ากว่าจะถึงสวนน่ะก็เกือบ ครึ่งกิโลเหมือนกันนะ ห้าร้อยเมตรได้อยู่ สมศรีก็เลยต้องช่วยข้าวก็ไม่ได้กินตื่นแตกตามาไปเลยเจ้า ก็บอกว่าตรงนั้นน่ะมันเป็นหนามจี้หยอบ ก็เดี๋ยวบอกว่าเดี๋ยวเอายามาฉีดเอา อันนี้ป่ามันป่ามันคนอื่นนะคะ ไม่ใช่ป่ามันเรา บ้านเราอยู่นู่นสวนเพิ่นหลังคาขาวๆมันก็เจ้า แต่มันไม่มีคนถางไอ้ฝั่งเนี่ย เวลาเราขับรถเข้าแล้วมันลำบากในเนี่ยเจ้า สมศรีก็เลยต้องถางก็จะคอบจะคอบเขาไม่ชอบแบบมันรกอะเนาะ ก็เลยต้องถางป่าไผ่อย่างนี้แหละเจ้า ถางออก สองคนผัวเมียก็ช่วยกัน เดี๋ยวข้างๆนั่นเดี๋ยวจะเอายา มาฉีด เพราะมันเป็นหนามจี้หยอบ หนามจี้หยอบเขาเลยหนามที่มันมีที่มันมีหนามอ่ะ เออ หญ้าที่มันมีหนามอ่ะเขาเรียกหญ้าอะไรไม่รู้ ภาษาไทยอ่ะ นี่เลยเจ้า เราก็ตัดข้างทางสองคนผัวเมีย เสร็จแล้วก็จะไปช่วยหลานสาว ดึงสายยาง อันนี้ลุงเดชเปิ่น ดักแมงอีชอน ได้แค่นี้แล้วมั้งวันนี้ โหน้ำกำเป้าได้เศร้าเลย สามคน จาคอบ หลานสาว ไหนมองมีไม้หันวะนะ ใจอันนี้โหดเนาะ คนดึงสาย That one very heavy because that one have water.
ปลั๊กไฟมันถึงจะยาวแค่ไหนคือสายยางมันถึงมันกำได้นะทิพย์บ่ มึงเสียพันเลยเดี๋ยวปีไปเสียเฟ่ โอเคไปอยู่ไปเสียปลั๊กแล้วนะ มันจะถึงลุ่มบนวาทิพย์
ดึงสายไฟไปหลุมปะกะ อันนี้ก่อน
ดึงสายไฟไปหลุมแต่อันนี้มันหนัก
สายไฟนี่มันยาวอยู่นี่
เขาก็ไปใส่น้ำตั้งหลุมบนนี้
เออ
โอเคออน มันม่วนทันปะ ยำหัว <laughs>
เปลี่ยนหมดอะ
เอาได้โบ ส่งไปที่ เสียเปลี่ยนมาหมดอะ หดหดน้ำกำเปล่าน้ำเยอะนะแต่ไม่มันมีเวมันพูดจะหดจะได ก็เลยต้องใจได้โบ เพราะว่าน้ำใส่ยางดำเนี่ยเอามาวางไว้แบบไหนมันไม่พอรดแล้วมันไม่
จุ่มแล้วก็ได้
ต้นเนาะ ฮะ
มันได้ลงจุ่มเลยกะ
ได้จุ่มแต่มันได้มัดกันแต่ ก็แปลงสายยางอยู่
ลงน้ำกับเดียวมีไรไหม
ลงอย่างน้ำ
อยู่ที่แยกกันนะ
มันเป็นได้อย่างนี้ มันเป็นแมงบ้องกินเลยพี่
นี่อึ้งโบงหานะตัวนี่
ยอด
พอที่เอามาพอ
เออ เป็นแมงบ้งมันแมงบ้งแต่แต่นั่นแหละ
มีแมงบงแต่เนี่ย
ดู
เนี่ยเอาลูกหมุนมาใส่กันเนี่ย
กินยอดมันน่ะ
ก็มาลูกหมุนมาใส่มันไม่ไหวหรอก
เห็นยังจะเดเนี่ย
ทั้งถุงกี่บาทก็ มาให้ใส่สองแกนสแกนเนี่ย
มันเป็นแมงบ้งแต่น่ะ
เป็นยังไง
บ่
อืม ดูเกียร์ใส่บ่ลูก
ยางใส่หลายเจ้าอยู่
นี่ก็โยดดิ
จะแก้วสเกียไม่ใช่ได้หรอวะ
สองในบ้านใกล้